Seven, six, five, four, three, two, one.
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
เอฟลาบเป็ด
ฉันรักแก
ดื่มนมกัน
เอิ้นชื่อเอฟแหน่เด้อ
ค่ะออมสี
เดี๋ยวมันมาทันกัน ฮักอยู่
เสียใจว่าเราไป
บ่
เราไปมื้อนี้รถบ่
แม่น
เอาบอกเราดู พี่นิกกี้ยังวะ บอกเราดู
บ่
ผู้ใดที่เห็นกับเขานำมาที่นี่
ไปโลด อืม
บอกเราแน่ว่าคือทอน
ฮู้ฮู้บ่ว่าคิดฮอด ฮู้บ่ว่าคิดฮอด ฮู้บ่ว่าคิดฮอด
เอมี่ไปอย่าลืมคิดถึงน้องนะ กลับมาหากันบ้าง บ๊ายบาย
ว่าจังได ว่าจังได
เอาแนวใดก็ได้ครับ
เดี๋ยวยังตั้งใจอยู่ โอ้ยขึ้นบ่ออกสมองตื้อสมองตื้อสมองตื้อ
อ้าวบักหลาย้ายเมื่อบ้านน่ะดีแล้วที่บ่ได้ย้ายเมื่อไปไว
เอ๊ะเอมี่ เอมี่ bye bye
บายบายไปวันนี้เลยเนาะ
นะ แต่
เออคิดถึง
ไปเลยได้ไหมอ่ะ ไม่ต้องอยู่ถึงวันนั้นเนาะ
ทำหนังสือส่งตัวเลยไหมคะหญิงอ้อ กลัวเอกลัวเอมี่ไม่ได้ไปเนาะ อ๋อ อะไรนะคะพี่กอฟพูดใหม่
ไม่ต้องกลับมาไปเลย
อ๋อ
เมษา
อืมโอเคเนาะ
ได้ยินยังว่าลูกเมียที่นี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทุกคนที่นี่ดูแลให้
กลับไปอยู่ละเอียดอย่างสบายใจ
จ้า
คิดถึงเสมอ
bye bye รักนะจุ๊บจุ๊บ
บายบายรักนะจุ๊บจุ๊บโชคดีนะของชัย